คุณกำลังชมรายการ Movie Intrend ทาง MCOT1 ทีวีคิดบวก มันกดดันนะพี่
2 5 4 3 2
คุณกำลังชมรายการ Movie Intrend ทาง MCOT1 ทีวีคิดบวกครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาอยู่กันต่อกับ Movie Intrend นะคะทาง MCOT1 ค่ะซึ่งก่อนที่เราจะไปติดตามว่าภาพยนตร์เรื่องไหนทำเงิน
ครับ ใช่แล้ว
สูงสุดใน
ครับ
Box Office นะคะหรือว่าที่เข้าอันดับกันนั้นเป็นเรื่องอะไรกันบ้าง
อือฮึ
อืม
นะคะ
อืม
ขอทวนกันหน่อยคำถาม
ได้เลย
ครับ คำถามเราถามคุณไปว่าเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์นะครับที่รับบทนำในภาพยนตร์เรื่อง The Hunger Games นะครับ
ครับ
เธอได้เล่นภาพยนตร์เรื่อง The X-Men นะครับเมื่อปีที่แล้วนี่เอง
เน้นเลยว่า
ฮะ
First Class
First Class นะครับ ปีที่แล้วนี่เธอรับบทเป็นใครในเรื่องนะครับเธอเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ตัวไหนว่างั้นเถอะ
X-Men First Class อือฮึ
ค่ะ
อือฮึ
นะครับความสามารถพิเศษของเธอก็คือแตะอะไรแล้วกลายเป็นสิ่งนั้นเลย
เปลี่ยนตัวได
เปลี่ยนตัว้ได้
เลียนแบบได้
พูดง่ายๆเธอตัวสีน้ำเงินอ่ะ
ค่ะ
อ่า
แจกภาพยนตร์ครับแจกตั๋วชมภาพยนตร์ครับ2 ที่นั่งนะครับ5รางวัลด้วยกันนะ
ครับ
อืม
ครับนะฮะ SMS มาตอบคำถามได้ที่ 4689663
ครับ
คำถามไม่ยากครับเพียงแต่คุณผู้ชมนะฮะใครที่เป็นแฟน
ค่ะ
X-Men โดยเฉพาะ
ครับ
First Class เนี่ยผมเชื่อว่าตอบได้แน่นอน
ครับ
ย้ำเลยนะคะว่าเราให้ทั้งสองชื่อทั้งชื่อเดิม
ครับ
และก็ชื่อใหม่ด้วย
อือฮึ
ใครจำชื่อไหนได้ส่งมาเลยค่ะ
ถูกครับ อ่าฮะ
ถูกต้องนะครับเอาละครับช่วงนี้มาสำรวจตรวจสอบกันสักนิดนึงดีกว่า
ไม่ดิสมั้งเนี่ยเติม S ขนาดนี้
ว่าภาพยนตร์นะฮะที่อยู่ใน Box Office ในสัปดาห์นี้ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ฝั่งสหรัฐอเมริกาเป็นเรื่องไหนกันบ้างในช่วงนี้ครับ Box Office ครับ Box Office สัปดาห์นี้นะครับเริ่มต้นกันที่ฝั่งสหรัฐอเมริกาครับ5อันดับครับอันดับที่5 A Tall Sandwords ครับอันดับที่4 Project X อันดับที่3 John Carter ครับอันดับที่2 Dr. Seuss The Lorax ครับผมและอันดับที่1เป็นแชมป์ในสัปดาห์นี้นะครับ21 Jump Street นั่นเองครับ ฝั่งประเทศไทยกันบ้างครับอันดับที่5ยังคงเป็นแม่นาค 3D อยู่ครับอันดับที่4รักสุดทีนอันดับที่3 This Mean Walls นั่นเองนะครับ อันดับที่2เป็นภาพยนตร์เรื่อง Miller Miller จอมโจรสโนไวท์กับราชินีบานฉ่ำครับ และอันดับที่1เป็นภาพยนตร์เรื่อง John Carter ครับผม
ค่ะคุณผู้ชมคะมาถึงช่วงท้ายรายการ Movie Intrend กันแล้วอย่างรวดเร็วติดจรวดมากเลยเวลาเนาะ
ครับ
แป๊บเดียวเวลาจะหมดอีกแล้วนะครับนะฮะ
ค่ะ
อืม
ก็ต้องบอกว่านะใครที่ชื่นชอบการชมภาพยนตร์อยาก
ครับ
อือฮึ
จะเช็ครอบดูหนังเรื่องนั้นนะ Home Entertainment เรื่องนี้ดีไหมอะไรยังไงนะครับก็มาติดตามกันได้ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์
ใช่ครับ
ถ้าจะดูกันแบบว่าแบบใหม่ๆสดๆเลย5โมงเย็นครับ
ค่ะ
5 โมงเย็นถึง6โมงเย็น
ครับ
และ
แต่
รีรัน
รีรันกันได้ตอนตีหนึ่งด้วยนะ
ค่ะ
อืมครับ
ครับนะก็ใครที่เป็นแฟนคลับนะยังไงอย่าลืม
เราไปหลอกหลอนตอนกลางคืนด้วยเหรอ
ใช่นะว่าบางทีอย่างผมเนี่ยผม
ดูไม่ทัน
ดูอาจจะดูไม่ทันอะไรก็กลับมาดูตอนตีหนึ่งไงเพราะว่า
อืม ครับ
อืม
แบบเรา relax ช่วงเวลาสบายๆใช่ใช่
แต่ก็วันต่อวันเท่านั้นเองนะครับ
อืม
แล้วก็แต่ถ้าเกิดใครอยากจะแบบเสาร์อาทิตย์ไม่ว่างเลยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไปดูใน
ครับ
YouTube ได้เหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
นะฮะรวมไปถึงใครที่ไปช้อปปิ้งนะฮะตามที่นั่นที่นี่นะฮะก็ไปดูเราได้นะครับที่
ครับ
DNA Shop ทุกสาขาเลย
อืม
ครับ
นะครับ
ค่ะอ่ะ
คราวนี้
เฉลยแล้ว
มาถึงเฉลยนะครับที่ถามคุณไปว่าเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์นะครับนักแสดงนำในภาพยนตร์เรื่อง The Hunger Games เกมล่าเกมเนี่ยนะครับเธอเคยรับบทเป็นใครในภาพยนตร์เรื่อง X-Men First Class เมื่อปีที่แล้วนี้รับบทเป็น
ใช่ครับ
Raven หรือว่า Mystique นั่นเองนะครับ
ค่ะ
นะครับ
ใครที่ตอบมานะคะชื่อใดชื่อหนึ่งเนี่ยเราให้หมดเลย
รับไปเลย Raven ก็ได้ Mystique ก็ได้
ค่ะ
นะครับรับไปเลยฮะตั๋วชมภาพยนตร์นะฮะในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทุกสาขานะครับแล้วรวมไปถึง EGV ด้วย
ครับ
อืม
ดูเรื่องไหนก็ได้รอบไหนก็ได้นะครับ5รางวัลรางวัลละ2ที่นั่งครับนะขอบคุณด้วยที่ร่วมสนุกกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะก็แสดงความยินดีกับ5ท่านที่ตอบ
ครับ
ฮะ
ถูกด้วยนะคะ
เอาละครับช่วงท้ายรายการนะฮะต้องเป็นทำตัวเป็นเด็กกตัญญูครับนะฮะยันบัวหยุ่น
ชวนป่วย
อ๋อ
ชวนป่วยแปลกกอ
เออ อันนี้เด็กสมบูรณ์
เด็กสมบูรณ์อย่างนี้ก็เด็กกตัญญูมันชวน
เออได้เด็กสมบูรณ์
อ๋อต้องชวนป่วย
เออ
ชวนป่วยปีแปลกกอ
ผมเห็นมันก็อ้วนๆหัวตั้งๆเหมือนกันนะ
อืม
อ่ะเอาจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับผมเป็นเด็กกตัญญูครับขอบคุณสถานที่นะครับที่เราได้ถ่ายทำรายการ
ครับ
Movie Trend ครับที่นี่ Major Cineplex นะครับใครที่แวะเวียนอยากจะมาเจอกันนะฮะที่สาขารัชโยธินครับนะฮะก็ต้องขอบคุณด้วยครับ
ครับ แล้วก็ต้องขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรชายจากร้าน 26 ดีกรีนะครับชั้น F1 ยูเนียนมอลล์ครับ
อยากเห็นหน้าสองคนนะคะอยากเห็นหน้าสองคนไปที่ร้านนี้ได้เลยนะคะจะได้เห็นพรีเซนเตอร์นายแบบนะคะแบบ
มันยาวฮะ โอ้
นะครับ
ว่า
แบบว่าเลย
อืมครับ
ขอบคุณ MVD ด้วยครับนะฮะสนับสนุนรายการ Movie Trend ตลอดเลยนะครับแล้วก็ช่วงของ
อือฮึ
Home Entertainment ก็หนังดีๆเป็นหนังแผ่นมาแจกกันด้วยทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เข้าไปดูเว็บไซต์ไปดูหนังของเขาได้นะครับ www.mvd.co.th นั่นเองครับนะฮะเอาละครับ ติดตามพวกเราทั้ง3คนได้นะฮะเป็นประจำแบบนี้นะฮะทางTrue Vision แล้วก็จาน PSI ช่อง
ครับ
98 นะครับ
อือหือ
5-6 โมงเย็นครับ ทุกวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์นะฮะแล้วก็ตามไปดูกันได้นะฮะที่
ครับ
DNA Shop ทุกสาขาทั่วประเทศไทยกันด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณทาง DNA ด้วยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
DNA นี่ก็เป็นร้านที่แบบขาย Home Entertainment
อืม
อือหือ
นะฮะเรื่องของคอนเสิร์ตเนี่ยคอนเสิร์ตโปเตโต้ล่าสุดเนี่ยโอ้
ครับ
ค่ะ
โห
มันมาก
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 ผมไปดูหน้าร้าน DNA ผมนั่งดูเป็นชั่วโมงอ่ะ
อืม
เนียนดูผมเขามาสะกิด
นั่งหรือยืนขอจริงๆพี่บังจอ
เขามาสะกิดสะกิดสะกิดเลยผมไม่ใช่ผมก็นึกว่าอ๋อคุณเก่งเหรอแบบได้ดูแบบทาง DNA อะไรเงี้ยเปล่าพี่ไม่คิดจะซื้อมั้งเหรอ
อ๋อเหรอ อ่า ปา
<laughs> ครับ
โอเคไปดีกว่าค่ะวันนี้
เอาละ
เราสามคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะแนะนำตัวหน่อย
ชื่อ อริยะพลไพศาลครับ
ค่ะ ได้มา meeting รู้สึกยังไงบ้างคะ
อ้าวดีฮะดีมากครับ
อยากให้มีครั้งหน้าอีกไหมคะ ที่จะมีการจัด
น่าจะมีฮะน่าจะมีบ่อยๆด้วยฮะ
อยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
ครับ
ที่พลาดโอกาสได้มา meeting ครั้งนี้
วันหน้าถ้าทางรายการมีจัดอีกก็มากันเยอะๆนะฮะ
อ๋อก็รู้สึกดีมากเลยครับเป็นกิจกรรมที่ดีอะครับได้ดูหนังที่แบบ หาโอกาสดูค่อนข้างยากเพราะโรงฉายค่อนข้างน้อย
ค่ะ
ผมก็เวลาก็ไม่ค่อยมีก็พอดีว่าได้ฟังคลื่นวิทยุ 99 เนี่ยแหละ
ค่ะ
ที่มีคุณพี่กิ่งแก้วที่ผมก็ฟังพี่เขามานานแล้วเหมือนกันก็เลยจัดก็เลยลองดูพอมาดูปุ๊บโอ้โหไม่คิดเลยว่ามีคนให้แฟนขนาดนี้แล้วผมก็ได้มาเจอเพื่อนใหม่ๆด้วยอะไรเงี้ยครับได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันของในหนังของแต่ละเรื่องที่วันนี้ที่ได้ดูคือเรื่องฮิวโก้เนี่ย
จะมีแฟนคลับขนาดนี้ ค่ะ ค่ะ
รู้สึกดีฮะ ชอบฮะสนุกก็อยากให้รายการนี้จัดแบบนี้อีกแต่บ่อยๆ
บ่อยๆ นะคะ
ครับ
ก็ดีใจครับ มันรู้สึกเหมือนกับแบบว่า รวมความอยากของทุกๆคนที่อยากในเรื่องเดียวกัน แล้วมารวมกันก็จะเป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่อะครับ
ค่ะพี่คะ
ค่ะสนุกมากประทับใจมากค่ะ
ถ้ามีครั้งหน้าเนี่ยจะมาไหมคะ
มาค่ะแน่นอน
แน่นอน
อยากให้มีกิจกรรมนี้เยอะๆไหมบ่อยๆไหม
บ่อยๆเลยเพราะว่ามีหนังดีๆ หลาย ๆ เรื่องอะที่เราอยากจะดูพร้อม ๆ กัน ครับ
แล้วก็
รู้สึกสนุกมากครับพี่ๆเป็นกันเองมาก
ค่ะ แล้วอยากให้มีจัด meeting แบบนี้บ่อยๆไหมคะ
อยากให้มีบ่อยๆมากเลยครับรู้สึกชอบมากอยากมาอีก
ถ้ามีครั้งหน้าจะมาไหมคะเนี่ย
มาแน่นอนนะ
อย่าลืมนะคะ ครั้งหน้าก็อย่าลืมมาด้วยเนาะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ